กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเจาะอยู่กับพี่ฟูและวันนี้อยู่กันในเกม Arena Renovation-First Job อะไรอ่ะ <laughs> นะครับเป็นตัวเกมฟรีนะครับผมไปเริ่มกันเลยนานๆทีจะได้เล่นเกมแบบว่าเป็นคลิปยาวนะครับปกติแล้วก็เล่นแต่ผ่าน stream นะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งและที่สำคัญเลยอย่าลืมสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะครับอันนี้โดยการสมัครสมาชิกหรือจะส่ง Super Thanks ก็ตามสะดวกหรือจะ donate ก็ได้เลยเจ้าเอาละว้าวอันนี้คือเราเป็นภารโรงงั้นเหรอ มันมีquest อยู่ขวามือบนนะครับ ไปที่ห้องเครื่องทำเครื่องหมายเอาไว้ โอ้โหห้องเละเทะมากจ้าเอ๋กดตัว B เพื่อสแกน ว้าว อะไรวะเนี่ย ทำลาย โอ้โหไอ้นี่เหรอ ต้องทำลายเหรอเนี่ย กดตัว Q อ๋อ เพื่อทำลายครับ โอ้โห ผมต้องทำลายหมดเลยเหรอพี่โอ้วะโอ้วะโอ้โห ตีอย่างกับคนไม่มีแรงดูเด้ เฮ้ยมันต้องทำลายอีกเหรอ โอ้ต้องทำลายให้หมดครับจอมทำลายล้าง วันนี้ผมจะมา renovate ห้องนะครับทุกคนครับ ไม่ต้องห่วงครับ นักเรียนจะได้ห้องกีฬาที่ดูดีนะฮะ กดย่อนั่งไม่ได้นะครับอันนี้กดย่อกดนั่งไม่ได้นะทำลายทำลายป้าบอกให้ทำลายก็ทำลายไปครับป้าป้าป้าโอเค โอ้โห ของโคตรเยอะเลยทำลายฮะทำลายให้หมดทำลายอ่ะทำลายยันไอ้นี้เลยครับทำลายเสร็จแล้วยังไง แล้วก็ เก็บขยะกดตัว Q เพื่อเป็นมือเปล่าแล้วก็เก็บโอเคกดคลิกขวานะฮะเก็บขยะแล้วไงโอ้โหเก็บงี้เลยโอ้กดคลิกขวาค้างนะฮะนี่เลยโอ้โหของชิ้นเดียวถุงขยะใส่เปลืองมากเลยนะพี่โอ้โหรู้ไหมว่าโลกนี้ราคาของมันยิ่งแพงอยู่ชิ้นหนึ่งต่อหนึ่งถุงหรอโอ้โหขยันเกินนะฮะนี่ไงทิ้งไปครับโอเคเก็บขยะไปครับดูดิกระดาษชิ้นเดียวมึงเก็บซะถุงซะใหญ่เลยเฮ้ยเอาบนไอ้ฟูมึงมีอะไรที่ทำมึงก็ทำไปโอเคครับพี่ขอโทษครับเอาละผมต้องเก็บขยะแถวนี้ให้สะอาดนะครับเราจะ renovate ห้องนี้ให้มันดูดีนะฮะโอ้โหคือมันเยอะจริงว่ะนะฮะดูดิของเล็กแค่นี้ก็เก็บเป็นถุงบักใหญ่เลยหลอดไฟแค่นี้โอ้โหพี่โอ้ยบ่นได้มากเลยภารกิจเสร็จสิ้นนะทำความสะอาดรอยสกปรก น่าจะเป็นสัญลักษณ์ว้าวเครื่องฉีดระดับสูงฉีดเลยโอ้โหเด็กพี่เลี้ยงคนไหนมันมาเขียนแบบว่าการนายฮีตรงนี้วะเนี่ยต้องฉีดลบออกนะครับไม่ดีนะฮะโอ้บังอาจมากเลยพวกเด็กพวกนี้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงครับนี่เลย 100% เรียบร้อยโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยพี่การสาวไม่ตอบแชทเฮ้ยโอ้โหไอเด็กพวกนี้นี่มันนิสัยไม่ดีมาเลยพี่การสาวไม่ตอบแชทได้ไงวะโอ้นี่บูลลี่นะอันนี้ไม่ได้นะครับเรียบร้อยจากนั้นก็ฉาบผนังเชดเค เอาโอ้โหเกียร์โอ้โหกระเบื้องมันไอ้นี่ฮะต้องเกียร์เทปูนนะฉาบปูนฉาบปูนโอ้โห ของจริงใช้เกลียงฮะเขาเรียกว่าเกลียงหรือเปล่าเนี่ยฮะเอ้ยนี่ฝนถูๆไปให้พื้นเรียบนะครับแหม เป็นภารโรงนี่มันลำบากสรุปว่าเราเป็นภารโรงหรือผู้รับเหมาอันนี้ <laughs> ถามจริง เป็นภารโรงหรือผู้รับเหมาเนี่ยปั๊บอ่ะฮะใช้เกียงอันจริงมันบอกให้พี่เอาขยะไปทิ้งด้วยนะ10 ชิ้นฮะเดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งก่อนดีกว่าทุกคนเพื่อหยิบถุงขยะแล้วถังขยะนะโอ้นี่ไงถังขยะอ๋อ <laughs> เหี้ยอะไรไปเนี่ยกด E กด E กด E เพื่อวางอ๋อ โอ้ เอาขยะโยนใส่แล้วก็กด E ครับอันนี้งงตั้งนานบ้านี่เน่ เราก็จะได้ตังค์ด้วยฮะทำไมต้องคลิกขวาคลิกซ้ายไปเนี่ยคลิกซ้ายโยนนะคลิกขวาเก็บนะครับทุกคน นี่เลยครับโอ้โหเอาทำงานทำงานเว้ยจะทำงานนะเรื่องทำความสะอาดนี่พี่ชอบเลยอันนี้นะฮะปกติก็เป็นพ่อบ้านอยู่แล้วนะนี่ <laughs> น้องๆดูอยู่ก็หัดทำความสะอาดบ้านนะ แบ่งเบาแบ่งเบาไม่ใช่อะไรหรอกทำเราได้ตังค์อะทำไปเหอะแบบว่าเอ้ยแม่ครับผมล้างจานแล้วขอแบบว่า100ใช่ปะ ผมถูบ้านให้ด้วยเลยเนี่ย100ประมาณนี้เอาไปทำไมเหรอลูก100อะเอามา support ช่องพี่ฟูยังไงล่ะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นงานนะไอ้หนู พ่อแม่ภูมิใจนะอย่างนี้ <laughs> โอเคฮะทำความสะอาดไปครับประมาณนี้ก็ไปเรื่อยนะอันนี้ ไปเรื่อยแล้วเฮ้ยโอ้สงสัยเต็มฮะเก็บไปครับทุกคนครับเพลินๆไปนะเพลินๆไปนะฮะเกมนี้โอ้โหมันกี่ชั่วโมงวะเนี่ยกว่าจะทำห้องนี้หมดถ้าเกิดมันสนุกนะน่าจะขอแบบว่าซื้อตัวเต็มมาเล่นให้ทุกคนดูนะถ้าทุกคนชอบนะครับหวังว่านะหวังว่าจะชอบกันครับผม แต่ตอนนี้หน้าที่ของเราคือการทำความสะอาดโรงริมว่ะทุยโรงแรมเฮ้ยโรงเรียนถูกแล้ว เล่นคนเดียวก็ได้หาจริงๆนะความสะอาดคล้ายๆโรงยิมนะครับโรงยิมเก่านะฮะหรือว่าเราต้อง renovate โรงยิมเก่าอันนี้ก็ไม่รู้แฮะครับฮะเรียบร้อยฮะ เราก็ได้ตังมาเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาทำตรงนี้ต่อครับใช้เกลียงเนี่ยมาฉาบปูนฉาบผนัง ให้มันเสร็จให้มันเสร็จดิดูช่างฝีมือเขาทำยังไงดูน้องโอ้เราเป็นผู้ชายใช่ไหมรู้จักแขนอันล่ำซ้ำของเราแล้วนี่เลยปึ๊บปั๊บแล้วไงทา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 นี่แกเสร็จแล้วฮะห้องแรกของเราอันนี้แค่ห้องแรกนะครับผม <laughs> มีอีกหลายห้องเลยเคี้ยร้อยมันบอกทำ26อันไหนอีกนะโอ้ตรงนี้โอ้โห นี่ไงเรียบร้อยจากนั้นก็ทาสีครับเช็ดแค่เลือกลายกระเบื้องอันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะโอ้ยห้องคล้ายๆห้องพักนักกีฬาป่ะตัว P ตัว P เพื่อเลือกกระเบื้อง โอ้อันนี้ก็มีประมาณนี้อุ้ยสีเขียวอุ้ยลายนี้โคตรสวยเลยปลดล็อกได้ไหมปลดล็อกไม่ได้นะฮะเฮ้ยเอาสีเขียวสิวะแล้วมันสายเขียวนี่ไงนี่ไงทาเขียวเขียวเข้มเขียวเข้มโอ้ ห้องเขียวห้องเขียวสุดยอดนี่สวยจะได้แบบสดชื่นไงใช่ไหมใครเข้ามาห้องนี้จะได้รู้สึกแบบสดชื่นนะเป็นธรรมชาติ เขียวไปเลย โอเค ทำเราก็ต้องทำเพดานด้วยนะอันนี้ทาเพดานด้วยนะห้องเขียวอุ้ยดูดีเป็นคล้ายๆห้องแบบว่า ห้องตัดไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าห้องทำห้องถ่ายทำหนังอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นฉากเขียวไงอันนี้เป็นไงเฮ้ยสีเขียวก็ดูดีนะ เพดานเนี่ยเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสีได้ไหมเอาเพดานเอาเป็นสีอะไรดีฮะเพดานมีให้เลือกประมาณนี้เป็นสีดำแล้วกันเขียวดำเขียวดำโอ้โหดำจริงดำปื๊ดอุ้ยสวยนะโหดำปื๊ดเลยฮะโหโคตรดำเลยเฮ้ยอย่างสวยเป็นไงทุกคนสีในห้องนี้อ่ะไม่รู้ว่าจะเอาเป็นห้องอะไรนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะนะฮะปาบโอเค เหลืออีกแค่ชิ้นเดียวแล้วครับสวยเดี๋ยวยังไงเอาค้อนมาทุบกระเบื้องฮะโอเครับทราบเอาค้อนมาปูกระเบื้องเฮ้ยมันคนละค้อนเปล่าวะกดตัว Q เพื่อเปลี่ยนเป็นกระเบื้องนี่ปะโอ้ตัว P อ่าฮะอุ๊ยกระเบื้องอะไรดีพี่ว่าเอากระเบื้อง หลากสีหลากสี <laughs> หลากสีเหลือเกินห้องนี้จะเขียวจะดำจะฟ้านะครับโอ้เปิดแท็บเล็ตฮะ up skill ว่ะเย็ดเค เครื่องตัดหญ้าค้อนขนาดใหญ่โห นี่คืออะไรมือยาวฮะ200 SP นี่5 SP ปลดล็อกเครื่องซักผ้าไฟฟ้าเครื่องตัดหญ้าขายอุปกรณ์แปรงเกียงน่าจะใช้เกียงครับปลดล็อกเกียงไปปลดล็อกเกียงกับแปรงไปโอเคปาบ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 สวยมี up skill ด้วยแฮะโคตรเฟี้ยวเลยว่ะทุกคน เป็นห้องที่ดูดีนะฮะห้องนี้ ยอดเลย <laughs> ทุกคนจะต้องชื่นชอบในสิ่งที่เราทำในห้องนี้เอ้ยเศษอะไรเนี่ยโอ้เศษขยะฝั่งนู้นครับมันทะลุมาอ๋อ เพลินๆนะทุกคนASMR เรียบร้อยครับห้องนี้เสร็จแล้วแล้วยังไงต่อแล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์กด Tab โอ้โห กูต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์บ่อันนี้เป็นห้องอะไรอะทีเนี้ยเครื่องมือประตูคืออะไรวะโอ้เครื่องประดับโอ้โหความปลอดภัยอิเล็กทรอนิกส์ห้องน้ำเฟอร์นิเจอร์ what โอ้ ทั้งหมดมันให้ทำอะไรกด Tab ให้หาพวกตู้นะครับผนังโอ้นี่ไงเอามาครับเป็นตู้ครับน่าจะเป็น คล้ายๆห้องล็อกเกอร์ล็อบบี้นะฮะต้องมาจริงจังมุมนี้ด้วย mem นิดนึงครับ ป๊าบโอเค ฮะโอ้มึงต้องเอาหลายตู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ control นะต้องทำกี่ตู้วะเนี่ยโอ้ตู้ล็อกเกอร์ป๊าบป๊าบโจ๊ะพอดีรวยครับหลายๆตู้แล้วกันนะฮะโรงยิมนี้น่าจะมีนักกีฬามาหลายคนครับวันนี้โอเค แล้วไงตกแต่งห้องแล้วก็อันนี้เลยครับที่นั่งนี้มันต้องมีที่นั่งฮะจริงๆแล้วเห็นปะเอ้ยแต่งห้องต้องมีที่นั่งงี้ครับแบบว่ามีไงแล้วก็มีทางเดินประมาณนี้นี่เป็นไงโอ้โคตรโคตรดีนี่เป็นไงฮะแล้วก็เปิดเครื่องใช้วิธีเล่นยินดีต้อนรับเปิดแท็บอุปกรณ์ตัวคิวผู้เปิดเครื่องมือสำเร็จแล้ว เป็นไงเรียบร้อยโอเคมาห้องนี้ฮะกด E เพื่อจัดเป็นไอ้นี่ฮะโต๊ะปิงปองครับโอ้โห เอาป้าบอันนี้ห้องพักนักกีฬาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเหี้ยโคตรกว้างบ้าเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยทุบออกประตูทุบออกเลยทุบออกเลยประตูโอ้ยต้องซื้อประตูใหม่แล้วอันนี้เป็นห้องพักนักกีฬานะครับตรงนี้นะฮะ ดูดีดูดีนะ ทุบออกทำลายให้หมดโอ้โห มาอะไรวะเกะกะทำลายโอ้โหนี่คือสนามโต๊ะปิงปองนะครับทุกคนครับทำลายโอเคนี่ทำลายเลยทำลายให้หมดครับทำลายให้หมดโอเคโอ้โห เชี่ยจะบอกนะเราต้องทำโอ้โห ไอ้ต้องเก็บปะเพื่อสลับเป็นมือโอ้โห ต้องโอ้ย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 เก็บขยะครับเอ้ยโยนไปโอ้โหคาบอะไรวะเนี่ยไอเด็กเปรตที่ไหนมันมาปล่อยคาบอะไรตรงนี้เลอะเทอะไปหมดเลยโอ้ยแม่นซะด้วยโอเคเราเก็บขยะแถวนี้ฮะโอ้โหเอาไป เอาสวยเอ้ยเอาของดี ไปดิไอ้น้องเอาไปดิไอ้น้อง นี่อุ้ยสนุกครับเพลินๆนะเกมนี้โอ้โหเพลินๆเลยหลับแล้วเนี่ยหลับนะเนี่ย หลับจริงโอ้โหแล้วดูเศษกำแพงฮะเราน่าจะต้อง renovate อันนี้แน่นอนแล้วขายฮะขายขยะเฮ้ยถ้ามีอาชีพอย่างนี้จริงรวยเละเลยนะแบบว่าเก็บขยะอย่างนี้แล้วก็ไปขายได้ตังค์อันที่จริงก็มีนะเก็บขยะขายแต่มันไม่ใช่ทุกชิ้นนะเด็ เนี่ยไอ้พวกนี้เศษอิฐเศษปูนก็ยังขายได้เลยอะโลกความจริงมันขายไม่ได้ดิเศษหินเศษปูนอะนะ ใช่ไหมใช่แหละ <laughs> พูดเองเองก็ได้เข้าใจนะนี่ฮะสบายสบายครับโอ้โหเราเป็นภารโรงสักอย่าง บายชิลงานนี้ชิลน้องนี่เลยนี่เก็บมาขยะโหดูการแต่งห้องพักนักกีฬาเป็นไงสวย สวยเลยสวยเลยนะฮะอันนี้ตัวฟรีน่าจะให้เล่นแค่ด่านนี้ด่านเดียวนะทุกคนอาจจะใช่อาจจะใช่นะน่าจะให้เล่นด่านนี้ด่านเดียว ก็ดีเหมือนกันนะฮะถือว่าเป็นตัว demo ปะตัวนี้น่าจะใช่นะฮะสบายสบาย นี่เป็นไงนี่โยนไปเลยเต็มแล้วขายขายขายโยนทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปขายอีก เอาหมดยังอันนี้เช็คดีๆนะครับทุกคนเพื่อความไอ้นี่ฮะเช็คดีๆนะครับแล้วก็ใช้อันนี้ต้องใช้ที่ฉีดไหมหรือมันปูทับได้เลยเนี่ยโอ้ต้องใช้ที่ฉีดครับเอาฉีด ฉีดทำความสะอาดโอ้โห สกปรกจริงๆใครมันมาเล่นอะไรพี่เลนแถวนี้วะเนี่ยโอ้โหดูดิฮะโอ้ฉีดฉีดเอาฉีดเข้าไปฉีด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 ทำความสะอาดให้หมดจดนะครับโรงยิมนี้จะให้ญาติพี่น้องได้เข้ามาเล่นนะครับช่องแชทคนดูคนติดตามมา support ป๋าก็จะได้เข้ามาใช้ในโรงยิมนี้อย่าง happy นะฮะอย่างมีความสุข อันนี้คือสนามปิงปองนะโรงยิมปิงปองนะใครชอบตีปิงปองนะฮะมาได้นะอันนี้ฮะเสร็จเรียบร้อยโอเค โอ้โห ต้องลบออกด้วยนะลบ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 สวยมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมโอ้ใครมาเขียนอะไรวะเนี่ยอาเขตรันเสื้อเน่าเฮ้ยโอ้โห เขาไปเป็นการเมืองแล้วจะมาอาเขตเสื้อเน่าเลยกิจการเขาเจ๊งไปแล้วน้อง <laughs> แวะเซลแวะเซลหยอกหยอกรักรักเอาฉีดไปทำความสะอาดไปครับป้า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 โจะเรียบร้อยหมดไหมเพดานไม่มีนะครับโอ้นี่ไงเราเอามาใส่นี่ฮะนี่ไง แล้วก็ใช้เกียงปะใช้เกียงฮะโอ้โห เอาเฮ้ยต้องเป็นสีอะไรดีถึงจะดีนะ ห้อง ออกกำลังกายเหรอพี่มองว่ามันต้องเป็นสีที่แบบว่าขาวหม่นๆไหม น่าจะต้องเป็นขาวหม่นๆนะครับดูทรงแล้วขาวหม่นๆบอกแล้วดูฟังเสียงอะ หลับได้นะอันนี้เป็น ASMR ไปแล้วกันนะครับจุกจักจุกจักนี่ไปดูดีนะโอ้โหพระอาทิตย์จะตกดินแล้วทำงานหามรุ่มหามค่ำมันมีกลางคืนไหมในเกมเนี้ยเว้ยอันนี้ทาไม่ได้ครับฝั่งนี้ทำไม่ได้แฮะทำไมเอ่ย โอ้มันคือผนังแบบนี้อยู่แล้วโอเคก็คือทำไม่ได้ครับโอเคโอเคเอาสีอะไรดีตรงนี้ทุกคนสีอะไรดี เดี๋ยวนะทาสี พี่มองว่าสีขาวกำลังดีเว้ยทาสีขาวครับให้มันเป็นมึงสีขาวยังไงเนี่ยมึงออกสีส้มนะเนี่ยโอ้มันในห้องมันโดนแสงพระอาทิตย์นะครับมันก็เลยออกสีส้มๆหน่อยมั่วตัวไปหมดละ สีให้นะครับได้เงิน12 บาทด้วย12 Robux อันนี้สบายสบายนี่สีม่นๆสีม่นๆฮะปั๊บจึ๊บ ชิวชิวชิวสบายสบายพี่น้องชาวไทย จึ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วห้องนี้นะฮะเสร็จแล้วป่ะโอเคนะเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ค้อนป่ะไม่ใช่ค้อนนี่กระเบื้องป่ะไม่ได้นะฮะอันนี้คือพื้นอันนี้เรียบร้อยนะครับเอาละต่อมาเฮ้ยประตูไปทำประตูดิ เฟอร์นิเจอร์ประตูมีไหมเนี่ยประตูนี่ไงโอ้โอเคซื้อเลยครับเป็นประตู ตรงนี้เชียดเค เฮ้ยดูดีโอ้โหแล้วก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยนะครับ ไฟฟ้ากล้องวงจรนะฮะต้องมีกล้องวงจรอันนี้อะไรเครื่องจับควันเฮ้ยนี่ต้องมีเครื่องจับควันนะครับน้องไม่ได้นะครับมันแปะไม่ได้ว่ะเฮ้ยเครื่องจับควันไม่ได้ปลดล็อกฮะกล้องวงจรนะกล้องวงจร ต้องมีกล้องวงจรนะ เอาเพื่อความปลอดภัยของ นี่ฮะนี่เป็นไงเพื่อความปลอดภัยของ บุคลากรที่เข้ามาใช้สนามครับ นี่ มีกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิด นี่สองตัวในห้องนี้โอ้โห แล้วก็ต้องมีอีกตัวครับในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ <laughs> นี่สวย นี่ตัวจับสัญญาณควันนี่ ต้องมีนะอันนี้ต้องมีนะฮะเผื่อไฟเหตุเกิดไฟหม่งไฟไหม้มาไม่ได้นะฮะ เว้ยโคตรเท่เลยเช็ดเปียดโอเคเฮ้ยประตูตรงนี้ก็ต้องซื้อมานะครับประตูเอาเป็นสีเขียวไหมปลดล็อกได้นะสีเขียวด้วยประตูเขียวเดี๋ยวชอบเขียวเหนียวซับเอ๊ะอ้าวพื้นที่ว่างไม่พอทางนั้นวะต้องเป็นประตูบานเดียวเหรออ่ะซื้อนี่ เป็นประตูบานเดียวอย่างงี้ครับโอเคเรียบร้อยฮะทุกคนแล้วก็เราก็มาทำโอ้โห ทำความสะอาดห้องนี้กันต่อเลยครับ ขออนุญาตค้อนปอนทุบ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 อ๋อทำลายไปทำลายไปน้องโอ้โหอุ้ยไฟฉายด้วยอ๋อมันเป็นขยะเหรอโอ้โห ก็นึกว่าไม่ใช่ขยะครับนึกว่าให้เราเอาไปใช้ได้อะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะไฟฉาย <laughs> ขยะนะครับขยะนะครับเอ้ย ไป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 รวดเร็วรวดเร็วห้องนี้เป็นทางเข้าเหรอมันน่าจะมีทางเข้าของโรงยิมเหรอใช่ปะ ก็น่าจะมีอะไรตกแต่งทั้งหน่อยอย่างเช่นพวกธงว่ะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะเพลินๆไปเกมนี้เพลินๆไปนะทุกคนนะโอ้อันนี้ต้องทำลายนะครับชอบกดผิดอยู่เรื่อยเลยทำลายทำลายธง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 เอาแม่นซะด้วยเอาแม่นซะด้วยโอ้โห แม่นซะด้วยนะอ๋อพี่ ในห้องนี้ใกล้เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนดูดีดูดีเอ้ยดูดีนะดูดีนะโอ้โหพูดเป็นเล่นที่นี่ก็ใช้ได้นะในเรื่องตกแต่งห้องเนี่ยไม่มีคราบเขียนนะเอามีเฉยเลยวะขออนุญาตฉีดคราบเขียนนี้มันสกปรกมากเลยเด็กมือบอลที่ไหนมันมาฉีดวะเนี่ยฮะนี่เลยครับต้องฉีดก่อนทั้งที่ก็ฉาบปิดไปเลยก็ได้นะทำไมต้องฉีดก่อนวะเนี่ยเพื่อความเนี้ยบเพื่อความเนี้ยบ เพื่อความเนี้ยบฮะต้องนิดนึงต้องนิดนึงไม่ได้ไม่ได้ปั๊บฉาบไปฉาบไปฉาบไปฮะนี่ไงดีนะ up skill ฉาบมาเป็นไงฉาบเร็วขึ้นนะสวยเลยเห็นไหมฟึบฟับฟึบฟับเลยครับทุกคนนี่โจ๊ะนี่เป็นไงเป็นไงโจ๊ะเฮ้ยเอาฉาบเพดานด้วย ฉาบฝ้าด้วยฝ้าเอ้ยเอาทำทุกอย่างฮะสมค่าจ้างไหมเนี่ยหรือว่าเราแบบว่าไม่ได้โดนจ้างแฮะก็คือทุกครั้งที่เราทำเราได้ตังค์นะเนี่ย ว่ะเขาจ่ายเป็นอันนี้หรอโอ้โหแรงงานชั้นยอดเลยก็คือจ่ายทุกครั้งที่เรามีการกระทำเอ้ยโอ้โหถ้าใช้แรงงานได้อย่างนี้ก็ดีดิแบบว่าจ่ายทุกครั้งที่เราแบบมีการกระทำมาอย่างเช่นเราเก็บขยะก็ได้รอบละ10 บาทอะไรเงี้ยเชี่ยคุณภาพอันนี้ไม่ใช่นะฮะเราต้องเอา สีอะไรดีพี่ว่าสีเทาดีกว่า สีเทาดูง่ายๆครับดูง่ายๆดู clean clean ง่ายๆนะ สีเทาดูสวยนะดู clean clean ครับดูง่ายๆดูแบบนิดนึงนิดนึง โอ้โหอย่างแจ่มอย่างสวยง่ายเลยครับอันนี้เอาทาสีเร็วมาครับสวยทาไปฮะทุกคน เอาข้างบนเพดานนะเอาสีอะไรทีนี้ข้างบนเพดานพี่ว่าเอาสีดำไหมเทาดำไงข้างบนเน้นดำ ดูดีนะเป็นไงบนเน้นดันเน้นดันว่ะเน้นดำนะสีดำพี่ว่าดูดีเลยนะนี่เฮ้ยเย็ดเค คนต้องชอบแน่เลยนี่โรงยิมนี้จะทำให้ทุกคนนั้นมีความสุขในการออกกำลังกายเจ๊พี่สวยพื้นกระเบื้องพื้นกระเบื้อง ปูกระเบื้องสักหน่อยกระเบื้องลายเจ๋งๆอุ้ยปลดล็อกเลือกโอ้มีกระเบื้องแบบนี้ด้วยคล้ายๆเป็นแบบ เป็นกระเบื้องลายไม้โอ้โหอย่างชอบเลยตัวนี้ไม่สวยฮะเอาลายไม้ดีกว่าพี่ว่าเอ้ยดูดีหน่อยเว้ยนี่เลยไม้สว่างๆหน่อย เฉียดเค เป็นไงเฮ้ยดูดีโอ้โหเป็นไงเฮ้ยของจริงไงน้องนี่โอ้ลายไม้โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ <laughs> โคตรเท่อ่ะฮะปั๊บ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  โอ้ยดูดีโอ้โหแล้วอย่างนี้เราต้องแบบว่าอันนี้เลยครับทุกคนความปลอดภัยอยู่ไหนอันนี้คือของตกแต่งเหรอเครื่องประดับเฮ้ยมันต้องมีต้นไม้ด้วยนะ เข้ามาก็ต้องมีต้นไม้ด้วยนะครับ มีต้นไม้มีต้นไม้โอ้โหต้นไม้ตามมุมให้มันดูดีหน่อยเว้ย mem พี่ <laughs> mem อยู่ ต้นไม้ครับโอเคสวยของตกแต่งนะฮะเป็นต้นไม้อันนี้เป็นพวกชั้นหนังสือมีอะไรอีกโอ้ยมีแค่นี้มีถังขยะเรามีแล้วนี่ใช่ไหมความปลอดภัย นี่ความปลอดภัยต้องมีนะครับกล้องวงจรปิดนี่เลยสวยเย่อันนี้อะไรไม่รู้ยาวไปหมดนี่เป็นไงโอ้โหดูดี มีตัวจับสัญญาณควันด้วยนะครับจะลืมนะครับ นี่สัก2จุด ปลอดภัยแน่นอนโรงยิมพี่เส้นกั้นสีแดงมือทำความสะอาดแอร์เครื่องปรับอากาศคอมเพรสเซอร์แอร์หม้อน้ำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์อ๋อเป็นพวกคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ห้องสุขาโอ้เตียงโจะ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  นี่ไงเอามาแบบนั่งรอข้างหน้านี้ได้ครับ นี่แบบว่าใครเข้ามาก็มานั่งรอตรงนี้อุ้ยเหี้ยอย่างเฟี้ยวเลยเดี๋ยวนะเอาตกแต่งก่อนนะฮะตกแต่งซื้อเลยเอาป้าบแต่งหน่อยตกแต่งหน่อยป้าบโอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วก็ โอ้ยโทษทีหาที่นั่งมานั่งล็อกเกอร์โหอย่างสวยเนี้ยให้นั่งรอตรงนี้ได้นะครับเผื่อใครแบบว่าอยากจะพักแล้วแบบมานั่งรอผงเพื่อนอะไรอยู่ตรงนี้นะฮะ เชดโคตรเฟี้ยวเฮ้ยวันนี้เพื่อนจะมาปะวะอะไรอย่างงี้นะครับเชีย พี่บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวเฮ้ยไม่ธรรมดานะครับวันนี้นะฮะแล้วก็ต้องมีถังขยะน้อยๆนะฮะ45 บาทถังขยะไว้ระหว่างกลางตรงนี้ นะครับเผื่อแบบทิ้งขยะกันทั้งที่ตรงนี้ก็มีขยะถังขยะอยู่แล้วนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอ้ดูดีใช้ได้นะฮะพี่กะว่าจะเอาต้นไม้มาตั้ง ก็โอเคดูดีนะฮะแถวนี้ มามีที่นั่งมีถังขยะมีต้นไม้ใบเขียวด้วยนะครับดูดีเป็นบ้าเลยว่ะสวยครับ เปิดประตูมาปั๊บโอ้โหเป็นโรงยิมตีปิงปองเช็ดเคเฮ้ยโคตรเฟี้ยวเอ้ยพี่ต้องทำให้มันเต็ม100ว่ะในห้องนี้ก็น่าจะต้องเฮ้ยต้นไม้นี้ไม่สวยพี่ว่าเอาต้นไม้ใหญ่นี่ดีกว่า ต้นไม้ย้ายนะต้นไม้ย้ายนะครับ มันดูดีดูดีหน่อยโอ้ถังขยะ5 บาทนะฮะเอามาตั้งไว้แบบใกล้ประตูทางเข้าทางออกครับ เวลานั้นก็จะได้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางเข้าใจไหม ก็สุดยอดเลยว่ะอันนี้คืออะไรอะเสาโอ้ อันนี้คล้ายๆเป็นแบบห้องเก็บของไหมก็อาจจะมีเสาวางไว้ อาจจะมีของวางไว้ครับประมาณฝั่งนี้ให้มันดูแบบว่ามีกิมมิกเล็กๆน้อยๆใช่ปะ เอา มานี้ได้พี่ว่ากำลังสวยธงปักไหนอ่ะลูกบอลนะฮะลูกบอลมาวางไว้ทั้งหน่อยครับให้มันดูเป็นแบบห้องแบบเก็บของจริงฮะ เชียดเคคิดได้ไงวะเนี่ยเสาอ๋อเสานี้วางธงนะฮะวางไว้มานี้ทุกคนเครื่องประดับเรียบร้อยนะฮะความปลอดภัยในห้องนี้ติดยังอ่ะติดแล้วนะครับในห้องนี้ติดแล้วก็ถังดับเพลิงต้องมีถังดับเพลิงฮะไว้ตรงนี้เลยต้องมีนะครับถังดับเพลิงนี่สำคัญมากป้องกันเหตุฉุกเฉินวางไว้ตรงมุม สวยห้องนี้โล่งๆไปนะแต่ต้องมี ที่นั่งสักหน่อยเพื่อความฟินเลยอุ้ยติดแอร์ไงห้องอันนี้ต้องแบบมีแอร์เสิร์ฟให้ลูกค้า ให้คนที่เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับนี่แอร์เสิร์ฟเลย มีแอร์หนึ่งตัวเช็ดเคก็ชั้นวางไว้อันนี้ตรงนี้ดูโล่งๆไปนะชั้นวางตรงนี้ด้วยครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วก็ชั้นวางมีอะไรอีกเผื่อมีคนรอคิวแบบว่าอุ้ยรอคิวเล่นปิงปอง รอคิวเล่นปิงปองสวยๆนะครับวางทุกมุม นะวางทุกมุมเลยสแปร์ไว้ ดีดีดูดีนะดูดีสองโต๊ะ แล้วก็ เครื่องกดน้ำมีปะเนี่ย คนเขาเหนื่อยเขากินอะไรอะที่นี่มีเครื่องกดน้ำหรอนี่เฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็กาอุ้ยตู้กดน้ำนี่ไงเชดเค ผมมาแล้วตู้กดน้ำครับโอ้โห เย็ดเค ตู้กดน้ำเอาไว้ฝั่งนี้ครับไว้ฝั่งนี้ นี่นักกีฬาจะต้องแบบมีตู้กดน้ำนะฮะนี่โอ้โคตรเฟี้ยวแล้วก็ถ้าใครนั่นก็มีเครื่องน้ำเปล่านะฮะเครื่องกดน้ำแบบว่าแบบนี้ฮะไว้ในห้องอันนี้ก็ได้มั้งอันนี้คือกดน้ำเปล่านะครับใครอยากจะกินก็เชิญตามสะดวกนะฮะ สวยยังไงป้ายสกอร์มีป้ายสกอร์ด้วยฮะโอ้โหต้องติดนะครับอันนี้โต๊ะหนึ่งต้องติดประมาณนี้ปะโต๊ะตรงนี้ครับ นี่นะหันไปปั๊บนี่มีป้ายสกอร์ให้ด้วยนะครับโต๊ะนี้เอามาโต๊ะนี้นี่เย็ดเคเป็นไงมีป้ายสกอร์ด้วยนะฮะมีนาฬิกาบอกด้วยเลยก็น่าจะดีนะ มีนาฬิกาด้วยนะครับตรงนี้กี่โมงกี่ยามแล้วจะได้มาดูตรงนี้ครับ เย็ดเค คนมาออกกำลังกายเผื่อบางทีลืมนะฮะลืมดูดีเลยแล้วก็ต้นไม้นะครับอันนี้สำคัญมากจริงมันไม่สำคัญหรอกแต่ก็พี่มองว่ามันโอเคนะครับนี่ก็ถังขยะนะฮะจำเป็นจะต้องมีเลยนะครับถังขยะเอาเป็นมุมแล้วกันนะฮะเป็นบางมุม มุมฝั่งนี้ด้วยนะครับถังขยะนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าเราประมาณนี้เดี๋ยวมันเยอะไปครับถังขยะ มานี้แล้วก็ต้นไม้นะครับคือแบบต้องใส่นะต้องใส่ เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อความเฟรชชี่ของคนที่เข้ามาในโรงยิมเรา แต่ต้นไม้วางชิดมุมไม่ได้นะเสียดายประมาณนี้เชียดเค โคตรดูดีโคตรเฟี้ยวเป็นไงไอ้น้องมีรูปด้วยเหรอเอาตกแต่งหน่อยครับมีลงมีรูปโอ้โหรูปมันดูแปลกๆนะอันนี้รูปไว้ในห้องดีกว่าครับมีลงมีรูปไปแล้วก็กระดานบอร์ดนะฮะบอร์ดกระดาน นี่ในห้องฮะสมุดเหรอ เอาวางๆไปมันแบบดูดีดูดีเอกสารมีอะไรอีกรูปภาพ อุ้ยเชี่ยโคตรดูดีโอ้โคตรเฟี้ยวโคตรดูดีเลยอันนี้คือกระดาษโน้ตเหลืองฮะโอ้ Post-it เล็กๆน้อยๆไปที่ใส่ปากกา โหเฮียโดนัทฮะกล่องโดนัทครับโดนัทยังมีรู้โดนัทเอาวางไว้วันนี้ครับวางแบบ นี่หน่อยแบบว่าเป็นคล้ายๆแบบว่าคนมาวางไว้ เจ็ดเค โคตรเอาเชี่ยโคตรดูดีอ่ะพี่บอกเลยโคตรเฟี้ยวเลยเนี่ยกล่องครับกล่องมีกล่องด้วยกล่องมาวางใส่ช่องเหลือๆนี่ไว้กล่องอะไรก็ไม่รู้ครับใส่ไปแล้วก็ต้นไม้วางไว้ข้างบนได้ด้วยฮะ ของตกแต่งนะของตกแต่งฮะพี่ว่ามันไอ้นี้ไปอ่ะมันโล่งไปนะให้มันดูแบบไม่โล่งครับให้มันดูแบบไม่โล่งฮะแล้วก็มันดูแบบว่ามี นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆหน่อยไม่โล่งจนเกินไปไม่โล่งจนเกินไปอันนี้อะไรโคงโกเชี่ยโอ้โคงโกเล็ก อะไรนี่ฮะ ชงกาแฟ เฮ้ยเหี้ยมีชงกาแฟด้วยเหรอวะ80 บาทเองอะถูกมากเลยนี่ฮะเครื่องชงกาแฟครับทุกคนสามารถมาชงได้นะอันนี้นะฮะ นี่แซ่บๆเลยครับเอาไว้โต๊ะเอกสารนี่แหละมึง <laughs> เลอะเทอะไปหมดโอเค สวยโอ้โหเป็นไงเย็ดเคโคตรเฟี้ยวอุ้ยนี่เราต้องทำให้อันนี้นะการปรับปรุงใหม่นะครับพี่ต้องทำให้มันครบ 100% ทุกอันนะดิโอ้เราต้องมีความปลอดภัยด้วยนี่ใช่ไหมปุ่มสัญญาณเตือนต้องมีปุ่มสัญญาณเตือนด้วยนะครับอันนี้นี่เอาไว้ตรงนี้ เอาเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะจะได้กดได้ทันนะครับนี่เป็นไงโอ้โหรับรองปลอดภัยแน่นอนไร้กังวล สวยโอ้ยปล่อยกูไปไอ้เหี้ยปล่อยกูออกไปจากที่นี่ ผีหลอกไอ้เหี้ยกูไม่รู้ทำอะไรแล้วว่ะ ปล่อยกูไป ไอ้เหี้ยปล่อยกูออกไปจากที่นี่ เอาละทุกคนก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับพี่ไม่สามารถทำให้มัน 100% ได้ไม่รู้ทำยังไงเอาไว้เจอกัน เกมต่อไปหรือ part หน้า EP หน้าว่าจะหาเกมอะไรมาเล่นนะฮะอันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ไปไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เกมหัวดอ
ต้องซัพพอร์ต พูดจริงใจแต่ใครจะเชื่อ โดเนทไป หำใหญ่หำโต หัวเราะดังขำปอดโก